สวัสดีค่ะ ก็ <sighs> กำลังมาตรวจโควิดเทสนะคะ ก็เนื่องด้วยว่าเราพบเจอผู้คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นหรือใครไม่เป็นอะไรยังไงเนาะช่วงนี้ก็เลยอ่ะมาตรวจเพื่อความสบายใจดู เพราะว่าจริงๆแพรกับแชมป์สองคนเนี่ยคือเราตรวจกัน
เราไม่ได้การตกอยู่แล้ว
เรื่อยๆอยู่แล้ว เราตรวจกันเรื่อยๆอยู่แล้วแทบทุกเดือนอะตรวจกันอยู่แล้ว
เออตรวจฟรีพอเป็นรถพระราชทาน
ใช่ แต่รอบนี้คือตรวจเสียตังค์เองจ้า
รถพระราชทานไม่อยู่แล้ว เราพระราชทานเข้าไปช่วยที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เลย
เราเรียกรถพระราชทานหรือรถ
เหลือเราต้องพระราชทานตัวเองนั่นแหละ
รถภาษีเราก็ไม่รู้
เออ นั่นแหละ ก็เลย เดี๋ยวมารอดู อันนี้คือตรวจคนละ สามพัน บาทนะคะ ถ้าเอาผลอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเอาใบรับรองแพทย์ด้วย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็เลยไม่เอาไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ แต่เจ้าหน้าที่แจ้งแล้วว่า ห้องเต็มนะคะ ถ้าสมมติเป็น
เมื่อผลออกมาว่าเป็นที่นี่
ก็คือห้องเต็มจ้าไม่มีห้อง
ไม่มีห้อง
ก็ต้องไปหาที่อยู่เองอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองมาดูกัน เขาบอกว่าประมาณหนึ่งวันผล เคยรอนะ โอ้โห ใจจดใจจ่อตอนนั้น ตอนแบบเข้าเข้ามหาชัยใหม่ๆ ใจจดใจจ่อรอ กว่าจะผลมาได้ แต่นี่จะบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวนะหยิบให้เห็นใช่ไหม คือด้านหลังนี่คือเราตรวจโควิดกันอยู่นะ เป็น drive thru คนค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้
รู้สึกอยากขย้อนอย่างเงี้ยนิดนึงนะนี่จะเจ็บนิดนึงนะครับ
คนมาตรวจเยอะไหมคะ
ตรวจเยอะมากครับช่วงนี้วันละสามสี่ร้อยคนเนี่ย
ฮะ สามสี่ร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตรวจเราเราตรวจถึงเที่ยงคืนนะพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราตรวจยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ไอ้ยัง อ๋อเอ้
ส่วนใหญ่ช่วงตีสองยังมีคนมาตรวจเลยพี่บางที
ย
โอ้โห
แล้วผลเป็นเยอะปะ
ครับก็มีมีส่วนหนึ่งตอนนี้ห้องเต็มแล้วพี่เรียบร้อย
ผล มี
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กรณีที่เป็นเนี่ยของพี่ก็อาจจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับผม
เพื่อจะตรวจ
อ๋อ
ได้ครับ
ให้เช็ค
โอเคครับ
เพื่อดูอาการนะ
ครับผม
เอ๊ะค่ะค่ะ
อันนี้ได้ยังครับได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
เอาไปอีกอันนึง
ไม่เอาค่ะ
เอาไม่เอาใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
เอาเดี๋ยวอ้าปากรับลิ้นนะครับอ่า นิดนึงนะ
หัวติดเบาะไปเลย หัวจะได้ไม่หนีพี่เขา
เบาะมันเอียง
นิดนึงนะครับ เออ เจ็บนิดนึงนะคุณพี่เออ เจ็บนิดนึงนะ เดี๋ยวข้างครับ
ไม่หนี
พักก่อนนะพักก่อนพักก่อน
มันนึงมันนึง
โอเคครับก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเจ้า
โอ้ย
ครับผม
ที่จะแจ้งผลไปนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
โคตรเจ็บ
โอ้โหนี่ล้วงโหดจริง
โอ้ยคนนี้เจ็บจริงโอ้ย
โอ้โห ที่ตรวจมาไม่เคยเจ็บขนาดนี้อะที่ตรวจมาคือไอ้โรงพยาบาล้
โอ ยโคตรเจ็บโอ้ยโอ้ย
อันนี้เจ็บจริง อันนี้เจ็บจริง
เหี้ยทะลวงอ่ะ
อันนี้เจ็บ คนนี้คนนี้เจ็บจริง คนนี้เจ็บจริงยอมยอม้
โอ ย
ตั้งแต่ตรวจมาหลายๆรอบรอบนี้เจ็บสุดอะ
จมูกแดงเลยอ่ะ
รอบนี้เจ็บสุดจริง
โอ้ยเหี้ย โอ้ย น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ๆรอบนี้เจ็บสุดจริงๆเจ็บเป็ด
โอ้ย ชิบหาย
เลยกูไหลวะเนี่ยมึงแย่กูขนาดนี้เนี่ย โอ้โหคนนี้เจ็บสุดจริงๆ
โอ้ย
คนนี้เจ็บคนนี้เจ็บมาก
กะว่า กะว่าถ้าไม่มีเชื้อกูเจอเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
แต่เอาเอาเอาให้แบบให้รู้ไปเลยมีไม่มีอ่ะอืม
เอาให้รู้เลย โอ้ย โอ้ย
โอ้โหเจ็บจริงคนนี้
เจ็บ
คนนี้คนล้วงคนนี้ล้วงลึกมาก
คือแม่งแบบ ทะลวงนี่คือว่าว่ารถพระราชทานอะ ล้วงเจ็บแล้วนะ
โอ้โหนี่เจ็บกว่าเยอะ
นี่โคตรเจ็บอ่ะ ดูดิ อันนี้เขาเป็นมะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวเจ็บอ่ะ โคตรเจ็บ โอเคเดี๋ยวไปรอฟังผลเดี๋ยวผลออกมายังไงแล้วเดี๋ยว เรามาว่ากันนะจ๊ะบ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ห้าทุ่มสิบห้านาทีพอดีว่าโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาแจ้งผลนะคะว่า เราสองคนไม่ติดโควิดจ้า คือจริงๆอ่ะเราก็ จะบอกว่าอะไรเดียบอกว่า คือรู้อยู่แล้วในระดับหนึ่งว่า <laughs> ไม่น่าติดแต่ว่าที่ไปตรวจอะคือเพื่อความสบายใจเพราะว่าจริงๆปกติแพรแชมป์อะจะไปตรวจกันทุกเดือนอยู่แล้วอะช่วงนี้คือไปตรวจกันทุกเดือนเลยแล้วคือด้วยว่าความที่ว่าเหตุผลที่ตรวจทุกเดือนอะเพราะเราเจอคนค่อนข้างเยอะคือหมายถึงว่างานก็ยังต้องทำแล้วก็เออ เราสองคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนาะก็เอ่อการไปเล่นอ่ะมันมีทั้ง indoor outdoor อากาศถ่ายเทไม่ถ่ายเทบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกทุกครั้งที่เราไปเล่นหรือว่าเราทำอะไรก็ตามอ่ะที่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะแพรกับแชมป์สองคนก็คือแบบใส่แมสตลอดฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจริงๆผลน่ะไม่น่าติดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ พอไปตรวจมาก็เพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นเนาะในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็การ์ดก็จะไม่ตกก็จะยังใส่แมสเหมือนเดิมหนาแน่นเหมือนเดิมจะบอกว่าแบบทุกอย่างเราต้องแบบทำด้วยตัวเองเนาะต้องแบบดูแลตัวเองเองอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองนะ ช่วงเนี้ยคือยังไงมันก็ยังแบบว่าระบาดหนักอยู่อยากให้ทุกคนแบบป้องกันตัวเองให้ถึงที่สุดล้างมือบ่อยๆนู่นนี่นั่นก็ทำไปตามที่เราเคยทำแต่เอาให้มันแบบดูแลสุดๆเนาะ